ไอ้เหี้ยเป็นรอยปะวะ
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนไอสัตว์
เท่เท่ชิบหายดูด้านข้างด้วยนี่ประเทศอะไรก็ไม่รู้ดูด้านหลัง เป็นไง ด้านหลัง มาโถเท่จริงๆเสื้อไม่ได้เท่หรอกแต่ว่าคือได้นายแบบหล่อๆแบบผมไง มันเลยเท่ใส่อะไรก็ดูดีไปหมด
โอ้พูดแล้วขึ้นไอสัตว์เอ้ย
วันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับผมจะมาแจกเสื้อตัวนี้นะครับผมให้คุณผู้ชมนะ3คนเท่านั้นอยากได้ดิไม่อยากได้ก็ต้องได้อะก็อยากได้หน่อยแล้วกันนะต่อให้ไม่อยากได้ก็อยากได้หน่อยแล้วกันนะไม่เสียตังค์สักบาทเลยนะ3ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแจกไว้ในเพจนะผมไปกดลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะผมลิงก์เพจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเดี๋ยวกูสอนเข้าเลยพวกมึงชอบงงอ่ะสมมุตินะคลิปนี้ สมมุติคลิปนี้คือมึงดูกูอยู่นะเนี่ยมึงดูกูเนี่ยคลิปเนี้ยมึงเลื่อนลงล่างเลยมึงเลื่อนลงล่างมึงจะเห็นนี่ Fan Page เนี่ยกดเข้าไปนะครับผมต่างๆนานากูทิ้งไว้อยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะนี่ก็เพจ COUGAR นะครับผมก็ไปกดติดตามไว้นะเสร็จแล้วนะผม ก็โพสต์ไว้อยู่แล้วนะครับว่ากิจกรรมแจกเสื้อ COUGAR 3ตัวเท่านั้นกติกามีดังนี้1กดไลค์เพจ COUGAR อ่ะไปกดไลค์เพจ COUGAR ก่อนนี่ฮะเพจ COUGAR อยู่ลิงก์นี้นะครับผมหรือไม่ก็มึงก็ search ไปเลยก็ได้ง่ายดีเสร็จแล้วก็กดไลค์ไปจวบแล้วก็ cap มา2 cap ไว้มาลงในโพสต์นี้นะผมก็ cap มาลงนะนี่เห็นนะมีคนทำแล้วรู้เรื่องแต่อันนี่ทำผิด มันไม่ยอมแฮชแท็ก นะอย่าลืมข้อ3นะผม ข้อ3พิมพ์ดอกจัน COUGAR อันไหนก็แฮชแท็กนั่นแหละนะครับผมก็อย่าลืมพิมพ์ด้วยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยถูกนะพิมพ์แฮชแท็ก COUGAR แล้วก็ cap หลักฐานว่ากดไลค์แล้วแค่เนี้ยนี่รายละเอียดเสื้อก็ผมโพสต์ไว้ให้อยู่แล้วนะผมนี่รายละเอียดเสื้อนะ ถ่ายรูปเท่ๆคนอะไรมันหล่อจริงๆเนี่ยตัวอย่างกูก็โพสต์ไว้อยู่แล้วเนี่ยตัวอย่างก็มีกูก็เขียนไว้อยู่แล้วให้เขียนแฮชแท็กด้วยไอ้เหี้ยนี่ไม่เขียน ไม่เขียนก็อดแดกไปไม่ต้องได้นะกิจกรรมนี้บอกวันที่15นะผมก็รีบๆมาเล่นกันนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมของฟรีอ่ะอยากได้หน่อยแล้วกันนะ
อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งด้วยนะ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยผมอยู่ผมตัง SongDoHe นี่เรามาอยู่กันในเกม PB วันนี้เว้ยผมมีเรื่องแบบน้อยใจอะครับทุกคนครับคือผมฟอร์มเล่นกากแบบทำคลิปตลกตลกหน่อยด่าจังเลยแบบโอ้พี่เมื่อก่อนพี่ยังโหดอะพี่ทำไมเดี๋ยวนี้พี่เล่นกากจังอะก็มันขี้เกียจเล่นแล้วอะครับคือเล่นเอาฮาอย่างเดียวอะ
แถไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็ชอบเอากูไปเปรียบเทียบกับช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นชอบช่องนั้นมึงก็ไปดูสิครับมึงอยากเห็นคนเล่นโหมก็ไปดูสิมึงก็ไปดูนักแข่งก็ได้ ช่องนี้เน้นฮาแล้วด่ากูกลางเนี่ยมึงดูชื่อจุดด้วยนะมึงเห็นว่าชื่อจุดเนี่ยเห็นไหม Snail จุด Zippo ไม่ได้ยัดนายศาสตร์ขึ้นเองคือมีปัญญาขึ้นเองอะครับไม่ได้ไปยัดเขาคือมีปัญญาขึ้นเองมีซีด้วยก็แบบพี่มันเป็นกัปตันทีมอะครับเพราะพี่มันโหดสุดไง ธรรมดานะครับผมฉะนั้นก็เวลาพิมพ์นะผมก็พิมพ์กากซะเอ้ยไม่ใช่พิมพ์อย่าพิมพ์กากคือพี่มันโหดพี่แค่ไม่อยากเล่นโหดเฉยๆเข้าใจว่าเน้นฮาเน้นฮาเดี๋ยววันนี้นะผมคลิปนี้นะผมจะตัดน้อยๆแล้วกันนะผมไม่เอาฮานะเดี๋ยวจะมาเล่นแบบ โหดๆเลยนะเล่นโหดๆให้ดูเลยว่าเวลาพี่เล่นโหดๆเอาจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ คือไอเทมไม่มีอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะพี่มันโหดอยู่แล้วนะ ดู คลิปนี้แม่งตัดดูเบื่อไปสัตว์อยากดูโหดใช่ไหมฮะ อยู่ข้างบนครับ อยู่ข้างบนแตกไปหนึ่ง วางแล้วอะ วางแล้วครับไม่สนใจแล้วครับ ก็มาดิครับยศดงยศดอกอะครับ นี่มุมนี้น้องดูแลจำ มาละกลางหูฟังกูของจริงกลางเนี่ยมาละดู โบ๊ะโบ๊ะ เอาโห ไอ้เอ้ย
เหมือนมึงเหวออะ
รู้ทั้งรู้ แต่ก็ทำไม่ได้
Mission failed.
ไหนบอกไม่ตัดไงเฮียเว้ยเนี่ยตัดละ แล้วบอกไม่ตัด มาพี่อยากเล่นคนเยอะเฉยๆเมื่อกี้ไม่มีอะไรน้อง มาละมีคนวิ่งมาแล้วน้องดู แล้วจำดูแล้วจำน้อง โอ้โห พี่เจ็บน้อง
Headshot.
โอ้เลือดไม่เต็มมากพอดีพี่เลือดน้อยอะครับ ขนาดตัวอ้วนพี่ก็เก็บพวกตัวน้ำสองไปแล้วนะสองตัวนะ ขนาดไม่ได้เล่นมาตั้ง เป็นปีแล้วอ่ะอ้างคนอ้างอย่างเยอะอะ โอ้ต้องอ้างหน่อยไม่ได้หรอก ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วยิงโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยิงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดิมาดิ โดดยิงโอ้โหยังเจ็บ จะตายแล้วจะตายแล้ว เออ เจ็ดดูหัวแตก อ่ะน้องๆดูแลวจำใหม่นะน้องๆนะ น้องๆดูแลวจำใหม่แล้วกัน JJ เดี๋ยวพี่จะตาม JJ ไป โอ้โหไม่ตาย โอ้โห เกือบได้ลาดเกือบได้ลาด ไปละกูหนีละเดี๋ยวกูตาย โอ้โห132ไม่เดินหน่อยเหรอครับ132ครับ เดี๋ยวพี่ตามให้น้องเดินหน่อย น้องๆเดินหน่อยน้อง เดี๋ยวพี่ตาม ไปดิน้องโอ้โหน้อง น้อง132ฮัลโหลเติมทำไร โอ้โหดู เดินหน่อยดิน้องโอ้ my god เออแจ๋ว ล็อกให้พี่หน่อยล็อกให้พี่หน่อยล็อกให้พี่หน่อย ขึ้นมาแล้วเสียงขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมครับ โบ๊ะอ้าวเฮียฟังผิดไอ้สัตว์เอ้า โอ้โห พิมพ์กากต่อไปดีแล้วไอ้เฮียนะไม่น่าเล่นเก่งเลยไอ้สัตว์พิมพ์กากอะดีแล้วไอ้เฮีย โอ้ จะมาโชว์เฟี้ยวไอ้สัตว์โชว์โง่มาหนึ่งที อ๋อมันเป็นเพราะปืนครับ มันเป็นเพราะปืนเดี๋ยวพี่ต้องขอปืนพวกนี้ก่อนนะคือถ้าเป็นปืนเติมมันจะเทพๆหน่อย เออมันเป็นเพราะปืนครับ ขอปืนหน่อยเด เขาคงไม่ให้กูแล้วล่ะขอปืนหน่อยเด เฮ้ยมาดิมาดิ โอ้โห เหมือนจะให้ฮะ ยืนทำไรเอ้ย ยืนทำไรเอ้ย โบ๊ะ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  โอ้โหบาเลตโอ้เนี่ยถ้าพี่ได้ปืนนะพี่โหดเลยน้อง อุ้ยแทนลงได้แล้ว บาเลตไปแล้ว เฮ้ย ข้างหาโอ้โหอ้วนทำไรอ้วน โอ้โหมันโดดไปแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้หลาไอ้เจเจโอ้โห ดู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 โอ้ดูหลาแบบหน้าด้านๆ
Okay, let's go.
พี่ยิงไปตั้งเยอะนะน้องน้องมาล้านพี่อย่างงี้ ไปพี่ตามอยู่น้องพี่ตามอยู่น้อง โหน้องพี่อยากได้อาร์คมากเลยว่ะตายดิตายดิ ตายดิตายดิ ตายตายตายโอ้ แม่งไม่ตายวะ เฮ้ยตายตายตาย ตาย โอ้กูจะยืนบังให้แม่งตายหน่อย เฮ้ยเจเจไปแล้วว่ะตายตาย แม่งตายไปแล้วครับแม่งตายไปแล้วครับ โอ้ย่องย่องย่อง ย่อง โดดลงมาเอาหน่อย ไปแล้ววางให้ละเหลือตัวเดียวโอ้โหเหลืออยู่บักบัก ลงมาแล้วเพื่อน ลงมาแล้ว ล็อก ให้กูหน่อย
Bomb has been planted.
ปาระเบิดไปแล้วอยู่ด้านเนี่ยสามแยกเพื่อนนั่นแหละโอ้โห
Double kill.
หูฟังมันดีอะครับเด็กๆนะ
Mission success.
แล้วบวกกับหน้าตาแล้ว ก็ฝีมือพี่มันโหดอยู่แล้วด้วยมันก็เลยแบบ
All right, let's move out.
ผมกิบ เป็นไงเล่นตัวไม่เต็มมันนี่ไอเทมไม่มีเลยเนี่ยที่นี่โอ้ ไอพวกเราทั้งสองนี่ทำอะไรครับเนี่ย กระจกแตก เฮ้ยปาระเบิดไปแล้วตาม ข้างล่างหน่อย ตามข้างล่างหน่อยเพื่อน เดี๋ยวแม่งโดดเดี๋ยวแม่งโดด ดักโดดก่อนเดี๋ยวแม่งโดดมา มันจะโดดมาแล้ว
Bomb has been planted.
มันจะโดดมาแล้วเพื่อน สามแยกตายสามแยกตายโอ้โหล้านะครับ ทำไมขี้ล้าจังอะครับเจเจ โอ้ คือถ้าเจเจไม่ยิงพี่ก็ยิงแล้วครับเมื่อกี้ อุ้ยโดนแซงไอ้สัตว์ ไม่ได้ละมันแซงกู เฮ้ยบนมา กูได้ยินไอ้สัตว์ กูได้ยินไอ้สัตว์ ในห้องเอเพื่อน โง่ กล้วยเลยอ่ะ เฮ้ยมึงเอาอาร์คมาให้กูดิ โอ้โหกูโดดลงมาโอ้โหกูพลาดกูออกทำไมเนี่ยเห็นว่ามืออาร์คมันล็อกกากอะครับน้องๆพี่ถึงบอกไงให้เอาอาร์คมาให้พี่
Yeah.
อ่ะเจเจโอ้โหแซงผมอะตายไปเจเจโอ้โหมันยังรอดอีกไอสัตว์แพ้ กูที่2เลย
Red team win.
อีพีได้เยอะกว่าครับก็ไม่น่าเกลียดอะครับเพราะมันยศดอกแล้วมันก็ตัวเต็มอะ ก็ไม่เห็นน่าเกลียดอะดูพี่ดีตัวอ้วนไอเทพไม่มีเนี่ยเห็นไหมถือว่าไม่น่าเกลียด ถือว่ายังโหดอยู่นะยังโหดอยู่โอเคคุณผู้ชมครับ มาเล่นแค่ตาเดียวนี่แหละนะ เดี๋ยวเอาไว้เล่นโหดๆดีๆภายหลังแล้วกันคือเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะ จริงๆก็เติมแล้วแหละกูไม่รู้เหมือนกันเติมไปตอนไหนเนี่ย500เนี่ยนะโอเคถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะผมจะดูคนเดียวและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งข้างติดตามอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับมันจะแจ้งเตือนนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะ
I need your touch, yeah, I need your fever. Take my broken parts, take all of me. Take all of me.